ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาใส่โค้ดใน map Anime Champions Simulator นะครับผม ก็นั่นแหละครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกด like กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะครับ มาเรามาที่โค้ดแรกกันเลยนะครับ ใส่ตรงไหนนะ ตรงนี้นะครับ คนนี้หมดอายุแล้วนะครับ โอเค ไม่เป็นไร อ๋อ นี่ก็หมดอายุแล้วนะครับ ผมจะลองใส่โค้ดเก่าๆดูก่อนเนาะ อันนี้ก็หมดอายุแล้ว โอ้ยหมดอายุหมดเลยปะเนี่ยทุกคน <laughs> โอเคทำโค้ดนี้ใช้ได้อยู่เนาะ ก็นึกว่าจะไม่มี ให้ใช้ซะและ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผม list ไปก่อนว่าโค้ดไหนใช้ได้บ้าง เดี๋ยวผมจะได้เอาโค้ดที่ใช้ได้นะแจกให้คนดูนะครับ โค้ดไหนใช้ไม่ได้แล้วผมก็จะ ไม่แจกเนาะ ใช่ ต่อไปนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ได้นะครับ ได้อะไรก็ตามคลิปเลยนะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นนะครับแบบนี้ <laughs> ต่อไปนะครับ โอเค อุ๊ย ได้กุญแจอะไรด้วย มันคล้ายๆแบบ Anime Fighting Simulator เออ ใช่ ลิ้นพันด้วย คนสร้างน่าจะคนเดียวกันนะครับ ไปครับ แล้วก็นี่อ่ะทุกคน Happy Halloween โอ้ ได้อะไรเยอะแยะเลยนะ ต่อไปนะครับ โค้ดล่าสุดนะครับ ที่มาในอัปเดตนี้นะครับ นี่นะครับ ทุกคน บาย ผมก็ไม่รู้นะว่าได้อะไรบ้าง ใครที่ยังไม่ใส่ก็ลองไปใส่ดูนะครับ ได้อะไรเยอะ เยอะอยู่เนาะ ในกระเป๋า ประมาณนี้นะคน โค้ดที่ใช้ได้เนาะ ก็ได้ประมาณนี้ครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าทำอะไรได้บ้าง <laughs> ทุกคนก็ลองเอาไปใส่ดูนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ใส่เนาะ ก็ประมาณนี้ผมสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็สั้นๆนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยผม เจอคลิปต่อไปได้วันให้มีเนาะ ตอนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ